ต้นข้าวอาจพลาดโอกาสสำคัญระดับโลก จับตาให้ดี ห้ามประมาทคนนี้เด็ดขาด ท่านผู้ชม วันนี้ผัวอีซ้อมีเรื่องใหญ่มากๆ จะมาเล่าให้ฟัง เพราะถ้าฟังไม่จบคลิปนี้นะ อนาคตของน้องต้นข้าวอาจเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ประโยคเมื่อกี้ไม่ใช่การขายฝัน ไม่ได้พูดเวอร์ แต่เป็นความจริงล้วนๆ เพราะวันนี้ต้นข้าวมีสิทธิ์พลาดโอกาสระดับโลก ถ้า FC ชะล่าใจแม้แต่นาทีเดียว เมื่อคืนที่ผ่านมา วงการลูกทุ่งหมอลำปั่นป่วนกันทั้งประเทศ เพราะคะแนนโหวตไทยรัฐอวอร์ด 2025 เกิดการสวิงครั้งใหญ่ตอนตี 4 จนคนตกใจทั้งไทม์ไลน์ หลายคนคิดว่าต้นข้าวโดนแซง แต่ความจริงคือ ต้นข้าวไม่เคยโดนแซงในสาขาลูกทุ่งหมอลำแม้แต่วินาทีเดียว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คะแนนรวมสาขาบันเทิงทั้งหมด 12 สาขาพลิก เพราะ TR59 แพทริก ณัฐวรรณ ใช้พลังโหวตจากฐานแฟนคลับมหาศาล ดันตัวเองพุ่งแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ท่านผู้ชมครับ คะแนน Rising Star ของแพทริกทะลุ 260,000 กว่าโหวต จนขึ้นไปเป็นเบอร์ 1 ของประเทศไทยในคะแนนรวม 12 หมวด แซงทุกสาขา รวมทั้งต้นข้าว และนี่แหละ คือจุดที่ทำให้ต้นข้าวมีสิทธิ์พลาดโอกาสระดับโลก ท่านผู้ชมครับ ไทยรัฐเพิ่งประกาศรางวัลพิเศษออกมาเมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ รางวัลพิเศษสาขาบันเทิงแห่งปี ผู้ที่ได้คะแนนรวมสูงสุด 3 อันดับแรก จะได้ขึ้นจอระดับโลกบนไทม์สแควร์ มหานครนิวยอร์ก ใช่ครับ ไทม์สแควร์ เมืองที่มีจอ LED ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ศิลปินทั่วโลกอยากขึ้นให้ได้สักครั้งในชีวิต และตอนนี้ต้นข้าวอยู่ในตำแหน่งเสี่ยงมาก เพราะแพทริกคะแนนพุ่งขึ้นแบบม้วนเดียวจบ จนแซงภาพรวมขึ้นไปเป็นอันดับ 1 ของทั้งหมวดบันเทิง แซงทุกสาขารวมถึงต้นข้าว และนี่แหละ คือจุดที่ทำให้ต้นข้าวมีสิทธิ์พลาดโอกาสระดับโลก ถ้าปล่อยแบบนี้ ต้นข้าวจะหมดสิทธิ์ขึ้นบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์ ทั้งๆ ที่น้องนำอันดับ 1 ของหมวดตัวเองแบบท่วมท้นเกือบ 200,000 คะแนน ศิลปินคนหนึ่งจะได้ขึ้นจอระดับโลก คงไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชม คะแนนล่าสุดของต้นข้าวยอดสูงที่สุด แต่ยังไม่พอ ข้อมูลล่าสุด ภาพที่คุณส่งมา ต้นข้าว TR80 272,119 คะแนน 78.55% นำอันดับ 2 แบบหายห่วง แต่ในแง่ของคะแนนรวม 12 สาขา แพทริก TR59 261,258 คะแนน กำลังไล่มาแบบติดลมหายใจ เรียกได้ว่า คู่นี้เบอร์หนึ่งของประเทศทั้งคู่ และประมาทกันไม่ได้ทั้งสองฝ่าย และผัวอีซ้อขอบอกตามตรงว่า ถ้าคะแนนรวมหมวดบันเทิงแพทริกยังพุ่งไม่หยุด ต้นข้าวจะหลุดจากท็อป 3 อัตโนมัติ และพลาดบิลบอร์ดที่นิวยอร์กทันที ทำไมแพทริกถึงไล่ทัน และทำไมต้นข้าวต้องเร่งโหวต แฟนคลับแพทริกมีพลังโหวตแบบเทรวม คือเวลาเที่ยงคืนถึงตี 5 จะมีการโหวตรวมเป็นหมื่นๆ ในหนึ่งรอบ เหมือนกองทัพจัดระบบกันมาอย่างดี ในขณะที่แฟนคลับของต้นข้าว ส่วนใหญ่เป็นคนทำงาน แม่ค้า พ่อค้า พนักงาน พี่น้องบ้านๆ ทั่วประเทศ ซึ่งโหวตได้เรื่อยๆ แต่ยังไม่ใช่แบบพร้อมเพรียงเป็นเวลา จึงเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนว่า แพทริกแซงคะแนนรวมได้ชั่วคราว แม้ต้นข้าวจะนำสาขาของตัวเองแบบขาดลอยก็ตาม นี่คือความจริงที่ต้องพูดตรงๆ ครับ ทำไมต้นข้าวควรได้บิลบอร์ดในนิวยอร์ก มุมวิเคราะห์จากผัวอีซ้อ 1. ต้นข้าวไม่มีค่าย ไม่มีสังกัด การได้ขึ้นจอระดับโลกคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเด็กคนหนึ่ง 2. ต้นข้าวคือแรงบันดาลใจของเด็กบ้านๆ ร้องเพลงเปิดหมวกตั้งแต่เด็ก จากศูนย์สู่การเป็นศิลปินของคนทั้งประเทศ 3. ชื่อเสียงระดับโลกจะเปลี่ยนชีวิตชุมชนทั้งจังหวัดกาญจนบุรี เศรษฐกิจและท้องถิ่นดีขึ้น งานแสดง งานบุญ งานหมอลำลูกทุ่งพุ่งขึ้นมหาศาล และเหนือสิ่งอื่นใด เด็กผู้หญิงอายุ 13 ปีคนนี้กำลังสู้กับศิลปินระดับประเทศที่มีฐานแฟนคลับทั่วโลก นี่ไม่ใช่แค่การประกวด นี่คือประวัติศาสตร์ของเด็กบ้านๆ คนหนึ่งที่กำลังจะได้ขึ้นป้ายโลก งานล่าสุดของต้นข้าว กระแสดีจนล้นตลาด เมื่อคืนงานดวลเพลงชิงทุนสัญจรที่ตลาดชัชวาลคลอง 7 แฟนคลับมาร่วมงานแน่น เสียงกรี๊ดลั่นจนหูอื้อ ต้นข้าวร้องสดเต้นสด พลังเต็มร้อย จนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละดาวดวงใหม่ของวงการลูกทุ่งไทย และนักร้องรุ่นใหญ่หลายคนก็ออกมาพูดถึงน้องอย่างลูกนกสุภาพร ที่ชมต้นข้าวว่า ดังทั้งที่ยังไม่มีเพลงของตัวเอง แบบนี้เรียกว่าโคตรเก่ง นี่คือความจริงที่ยืนยันว่า ต้นข้าวไม่ใช่ดาราวูบวาบ แต่กำลังจะเป็นศิลปินตัวจริงของประเทศ ถึงเวลาแล้วที่ FC ต้องลุกขึ้นมาช่วยกัน เพราะนี่คือสถานการณ์จริง ถ้าแพทริกยังพุ่งไม่หยุด ต้นข้าวอาจพลาดโอกาสระดับโลก และไม่ได้ขึ้นบิลบอร์ดที่นิวยอร์ก ผัวอีซ้อจึงต้องย้ำว่า โหวตฟรีวันละหนึ่งครั้ง เข้าเว็บไทยรัฐ เลือกหมวดลูกทุ่งหมอลำ เลือก TR80 โหวตพรีเมียม ซื้อเพิ่มได้ เป็นพลังสำคัญในช่วงโค้งสุดท้าย หมดเขตโหวต 31 ธันวาคม เหลือเวลาไม่ถึง 1 เดือน ทุกคะแนนตอนนี้คืออนาคตของเด็กคนหนึ่ง และเป็นโอกาสของวงการลูกทุ่งไทยทั้งประเทศ ท่านผู้ชมครับ นี่คือเรื่องจริงทั้งหมด ไม่มีแต่ง เติม หรือปั่น ต้นข้าวยังนำอันดับ 1 ของหมวดลูกทุ่งหมอลำ แต่แพทริกกำลังไล่จี้ในคะแนนรวม ผู้ชนะอันดับสูงสุดจะได้ขึ้นจอระดับโลกที่นิวยอร์ก เพราะฉะนั้น ต้นข้าวอาจพลาดโอกาสระดับโลก ห้ามประมาทคนนี้เด็ดขาด นี่ไม่ใช่แค่ท่อนฮุก แต่มันคือความจริงของสถานการณ์ตอนนี้ ผัวอีซ้อขอฝาก FC ทุกคน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ให้เด็กบ้านๆ คนนี้ มีโอกาสได้ขึ้นจอระดับโลกสักครั้งในชีวิต
อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆ เลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากพ่อแม่จ๋า อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆ เลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากพ่อแม่จ๋า